เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ฝึกอบรมปฐมพยาบาลและสุขภาพอนามัยสภากาชาดไทย จัดการฝึกอบรมหลักสูตรการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน Basic Life Support Course ให้แก่ประชาชนทั่วไป รุ่นที่ สาม ณ อาคารเฉลิมบูรณนนท์ ชั้น สี่ ห้องประชุม สองถึงสาม จำนวน สามสิบ คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าอบรมมีความรู้และทักษะในการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน และสามารถพัฒนาศักยภาพในการช่วยเหลือช่วยชีวิตในสถานการณ์ต่างๆได้ ศูนย์ฝึกอบรมปฐมพยาบาลและสุขภาพอนามัย มีหน้าที่ในการจัดการฝึกอบรมและเผยแพร่ความรู้ด้านการปฐมพยาบาลและสุขภาพอนามัย มุ่งในการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับประชาชน โดยเฉพาะผู้สูงอายุ เด็กและเยาวชนด้อยโอกาส ให้การอบรมปฐมพยาบาลในระดับประชาชน และเพื่อให้สามารถช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุ อุบัติภัยต่างๆ ลดอัตราการเสียชีวิตและพิการก่อนนำส่งถึงมือแพทย์หรือรถพยาบาล